มา ตั้งน้ำ ต้มกระดูกหมู ก๋วยเตี๋ยว น้ำซุป ผักอะไร
ผัก
กวางตุ้ง
ผักคะน้ากวางตุ้ง
ผักพุดเพาะ ผักคะน้า ใช่ไหม
มีดนะนี่นะ
โอ้ มีดเหรอ ใส่หัวไชเท้า ใหญ่ ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ไม่ยาว
ต้องถ่ายให้เห็นกุ๊กมืออาชีพเขาทำกันอย่างนี้
อย่าไปบอกใครนะ
แล้วเขารู้
เดี๋ยวเขารู้ มันจะมีคนทำตาม
แต่ก็ที่ใช่อีก
จุด
แล้วก็รอน้ำเดือด แล้วก็กระดูกหมู เตรียมพร้อมไว้แล้ว
ไม่พอกระดูก
ซี่โครง
ซี่โครงหมู เรามาดูน้ำ เริ่มเดือดแล้ว แล้วกระดูกหมูใส่ ก็อยู่ติดอู่รถบัส
อาจีหยิบขึ้นมาใหม่
โอ้
หยิบกระดูก
นี่ เราใส่กระดูกแล้ว ไป รอน้ำเดือด